สิ่งที่วิเศษที่สุดในชีวิต คือการตื่นเช้ามาพร้อมกับความสบายใจในทุกๆวัน ไม่ต้องใช้ชีวิตแบบสวยหรู อยู่ติดดิน กินอยู่แบบพอเพียง มีรอยยิ้มในทุกๆวัน เพียงเท่านี้ชีวิตก็มีความสุขมากแล้ว
อาหารกลางวันเป็นมื้อเย็นได้นะคะ มาด้วยกัน
L T C D C.